I burned my bridges. We he were with.
ช่วงหนังชวนหิว ใหม่แม็กกี้หุงอร่อยทำหมูแดงและไก่เทริยากิได้ง่ายๆ หุงเสร็จพร้อมข้าว เบอร์หนึ่งตัวจริง ถ้าเป็นมาม่าหมูสับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคราบ หมดคราบมัน
ถ้าหากว่ามึงเชื่อกูก็ลองตั้งจิตให้มั่น นึกถึงพระพุทธคุณเข้าไว้ แล้วก้มหัวลอดวางขา
หลังจากที่อิ่มอกอิ่มใจกับการทำบุญขอพรจากศาลย่านาคกันแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเติมพลังด้วยเมนูแสนอร่อย ที่ได้แรงบันดาลใจจากในหนังเรื่องนางนาค นั่นก็คือเมนูน้ำพริกนั่นเองแหละครับ และตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ กับร้านอาหารไทยชื่อดัง อย่างร้านเสวยร้านนี้ เมนูน้ำพริกของที่นี่จะเด็ดขนาดไหน <laughs> อย่ารอช้าเลยครับ ตามไปชิมกันได้เลย ด้วยแรงบันดาลใจครับที่ย่านาคกันเอื้อมลงไปเก็บลูกมะนาวขึ้นมาตำน้ำพริก
ใช่
<laughs> ก็เลยต้องมาหาน้ำพริกอร่อยๆครับ
ใช่ค่ะ
และถ้านึกถึงอาหารไทยอร่อยๆก็จะนึกถึงร้านนี้
ค่ะ
นี่อยู่ข้างเราด้วยนะฮะผม
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
อยากให้
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะ พี่เบนนะคะ พี่ดูแลร้านเสวย ตอนนี้มีอยู่ห้าสาขาค่ะ
นี่ร้านเสวยมีห้าสาขาจริงๆแล้วถ้าถาม
ค่ะ ค่ะ
ชื่อไทยมาก
ว่าคนกรุงเทพคนกรุงเทพก็จะคุ้นคุ้นหูคุ้นตากับร้านเสวยกันพอสมควรอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่
ค่ะ
ที่มาที่ไปของร้านเสวยจริงๆแล้ว เป็นยังไงฮะ
ที่มาจริงๆเนี่ยนะคะ ถ้าถ้าถ้าจะเป็นรุ่นก่อนคุณเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นเสวยราชดำริ
อ่
อ่า
อ่าที่ไทยไดมารู
า
ค่ะ
original
ค่ะ
original
original
ก็ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
original
ครับ
นะคะ แล้วก็เราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ บางทีมีตอนนี้มีอาหารไทย มีอาหารจีน แล้วก็มีซีฟู้ดด้วยค่ะ
ฮะ ครับผมเสวยคำว่าเสวยแรงบันดาลใจพี่เบนมันมาจากตรงไหนฮะ
อ่า
ก็คงจะเป็นกึ่งกึ่งอาหารชาววังประมาณนั้น
ฮะ
อืม
อาอาหารไทยสมัยก่อนค่ะ
ไทยไทย
ใช่ค่ะอาหารไทยเนี่ยเป็นอาหารที่ต้องพิถีพิถันนะคะเพราะทั้งเครื่องปรุงเนี่ยก็จะต้องวัตถุดิบด้วยก็จะต้อง
อืม อืม ครับ
ละเอียดนิดนึงนะคะ
อืม
ขั้นตอนก็ค่อนข้างจะยุ่งยากอย่างน้ำพริกถ้วยหนึ่งเนี่ยกรรมวิธีการก็โอ้โหยุ่งยากพอสมควร
ตามตำรับนี่โอ้โหกว่าจะได้น้ำพริกถ้วยหนึ่งนี่ไม่ธรรมดานะ
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
แค่หั่นผักก็ดูสิคะเฮียงานละเอียด
ใช่ค่ะ
อืม
จริง
บ
บรรยากาศภายในร้านก็สบายๆครับ นั่งทานอาหารไทยแบบตำรับชาววังอร่อยๆ ในบรรยากาศของการตกแต่งร้านที่เรียบหรูดูดีแหม่แบบนี้มันช่างเข้ากันจริงๆเลยนะครับ
ข้าอยากกินคำที่อยู่ในปากเจ้ามากกว่า
ไม่เอา อย่านะ ไม่อืมมือนะ
วันนี้พี่เบนครับจากเสวยเองอยากจะแนะนำน้ำพริกอะไรให้กับคุณผู้ชมครับ
จานนี้จะเป็นน้ำพริกลงเรือนะคะ
อ่านะฮะก็มีไข่เค็มมีกุ้ง
ค่ะ
ใช่
กุ้ง
สดนะครับมีปลาดุกฟูนะฮะแตงกวานะครับ
ปลาดุกฟู
แล้วก็มะเขือต่างๆอ่ะอันนี้แหละ
อันนี้ค่ะทูฟูค่ะ
ถั่วพูค่ะ
ถั่วพลูเออและ
มาชิม
อันนั้น
ขมิ้นขาว
ขมิ้นขาว
ขมิ้นขาวอ๋อครบเหมือนกันนะเนี่ยเอ
ใช่
อนะฮะอ่ะจัดการ
ค่ะ ทานอันนี้
นี่
ฝึกไข่เค็มมาก่อน กลมกล่อมมากไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากด้วยพี่แจ๊ค
อืม
สำหรับคนที่ทานเผ็ดไม่ค่อยได้ค่ะว่าทานได้
น้ำพริกลงเรือ เมนูน้ำพริกที่รสชาติจัดจ้านครบรสตามแบบฉบับชาววัง ที่เสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงทั้งกุ้งสด ปลาดุกฟู และผักต่างๆ ที่จัดกันมาแบบเต็มข้อ ได้กินกับข้าวสวยร้อนๆอื้อหือรับรองว่าจะวางช้อนไม่ลงเลยทีเดียว
เอ้าเมนูต่อมาฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำพริกปูหลนค่ะ อันนี้ก็จะรสชาติอ่อนอ่อนนิดนึง
อืม
ก็จะไม่ได้จัดจ้านเท่ากับ
อืม
ชอบ
น้ำพริกลงเรือ
อืม
ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ต้องทานเผ็ดมาก
น้ำพริกปูหลด
นี่มีไข่ปู
ค่ะ
อืม
อืมอร่อยมากพี่แจ๊ค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการตอนท้ายอ่าน้ำพริกปูหล่นนะครับ
โอเค หอมมันมาก
อ่ะใครมานี่น้ำพริกสองจานนี้เลือกสั่งได้เลย
กะทิหอมมาก
นะฮะ
น้ำพริกปูหล่น เมนูน้ำพริกสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดมากนะครับ รสชาติกลมกล่อม เนื้อปูจัดหนักแบบนี้ ไม่สั่งเพิ่มไม่ได้แล้วล่ะครับ
นอกจากนั้นแล้วในส่วนที่ไม่ใช่น้ำพริกก็มีอีก
ค่ะ
เออนะครับอย่างเช่นจานนี้
อันนี้จะเป็นสลัดกุ้งเสวยนะคะ อย่างตัวตะกร้าเนี่ยเราทำจากเผือก
อืม ค่ะ อื
ค่ะทอดขึ้นมาเป็นตะกร้าข้าง
ม ทานได้ทั้งหมดเลย
ได้ค่ะ ทานได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ข้างในก็จะเป็นผลไม้ค่ะ
ใช่
ผลไม้รวม
ค่ะ
น้ำสลัดกำลังดีไม่หวานเกินไป
ก็อืม
ค่ะ
อืม หวานจากแอปเปิ้ล
อืม
หอมใช่
ใช่
แล้วก็ยังมีเครื่องดื่มด้วยนะฮะที่นี่มีเครื่องดื่ม
ชื่นใจมาก
ใช่ค่ะ
หลายแบบเลยนะฮะอย่างที่ตั้งอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของร้าน
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เป็นน้ำคะน้าปั่นค่ะ
คะน้าปั่น
ใช่ค่ะ
ๆแปลกมาก
เอาล่ะ
บางทีลูกค้าจะกลัวว่ามันจะเหม็นเขียวนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าเราจะใช้ใบคะน้าอ่อน ต้องคัดนิดนึงใช้ใบคะน้าอ่อน
อืม อธิบายได้ว่ารสชาติเป็นไง
ถูกใจเจ๊มากเลยอะ
คนที่ไม่ชอบทานผักมาลองทานอันนี้อาจจะแบบได้เป็น
ค่ะ
refill เนาะเฮียเพราะว่า
อืม
คือมันไม่ได้เป็นแบบบางคนแบบอุ้ยเหม็นเขียวแน่เลยอะไรเงี้ยแต่นี่เขาใส่มีการทำแบบใส่น้ำเชื่อมใส่
มีจริงๆแล้วมันมีมันมีเขาเรียกว่าอ่าส่วนผสมอยู่
มะนาว
ใช่ค่ะ
ใช
อีกนะฮะที่ทำให้อร่อยมากๆคะน้าปั่นครับนี่มาหาทานได้ที่
่ ไม่เคยเลยเออ
ร้านเสวย
ค่ะ
จริงค่ะ
และนี่แหละครับ ร้านอาหารไทยที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ด้วยรสชาติและคุณภาพที่คับแก้ว อัดแน่นไปด้วยความใส่ใจในทุกๆเมนูแบบนี้ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน หากว่าอยากจะหาอาหารไทยอร่อยๆตำรับชาววังที่ถูกปากมากๆ แล้วก็เรียนเชิญเลยนะครับ กับที่ร้านเสวยแห่งนี้สะดวกที่ไหนใกล้สาขาใดก็เข้าไปชิมกันได้เลย รับรองว่าโอ้ยอร่อยทุกเมนูจริงๆเลยแหละครับ ยืนยันการันตีเลยครับว่าร้านเสวยอร่อยจริงๆ ไม่ใช่แค่ที่พาราไดซ์ที่นี่
ทุกที่ใช่ทุกสาขา
ทุกๆสาขา อร่อยมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับผมมอบประกาศนียบัตรจากทางรายการให้เลยนะครับครัวตัวเอ็มนี่
ค่ะ ใช่
ค่
มอบให้
ค่ะแจ็คมา
ะ
เลยนะฮะ
แล้วนะคะการันตีว่าอร่อยจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
นี
ค่ะ
่
แล้วยังไม่หมด
ยังไม่หมดครับผม
ค่ะ
นี่เลยครับเรียกว่าถ้าอาหารจะอร่อยก็ต้องมีเครื่องปรุงที่ดีครับเพราะฉะนั้นแนะนำผลิตภัณฑ์จากแม็กกี้ครับโดยเฉพาะนี่เลยครับใหม่แม็กกี้หุงอร่อยทำหมูแดงและไก่เทริยากิได้ง่ายๆหุงเสร็จพร้อมข้าวครับผมนี
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
อืม่มาไปเลยค่ะ
มอบให้ไปเลยครับพี่เบนครับ
ะ
และอีกหนึ่งอย่างครับขาดไม่ได้เลยนะครับเอาไว้อันนี้ส่วนตัวเผื่อพี่เบนหิวอะไรตอนกลางคืนนะครับผมแม่
ค่ะ ตอนคืนเออ ขี้เกียจออกไปไหนแล้วใช่
ร้านเสวยปิดหมดแล้วจะออกไปไหนได้เรานี่ครับผมก็อร่อยง่ายได้ที่บ้านเลยนะครับเพราะว่าเบอร์หนึ่งตัวจริงถ้าเป็นมาม่าหมูสับอย่างอื่น
ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงครับผมนี่มอบไปเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และสุดท้ายนะคะต้องขอขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ค่ะขจัดราบคราบหมดคราบมันค่ะ
สุดยอดครับผมและสุดท้ายท้ายสุดจริงๆต้องขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ร้านเสวยและขอบคุณพี่เบนซ์มากๆเลยนะครับขอบ
ค่ะ
ขอบคุณค่
คุณมากๆเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบ
ะ
ให้เกียรติครัวตัวเอ็มของเรานะครับ
คุณค่ะ
เย่
ไปยืนยันกันต่อเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงว่าคราวหน้าเราก็จะพาไปหาหาความอร่อยแบบนี้อีก
ใช่แล้ว
แต่ว่าภาพยนตร์อะไรจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราตามหาของอร่อยแล้วก็พาไปเที่ยวที่ไหนครับต้องติดตามในรายการครัวตัวเอ็ม
จริงค่ะ ครัวตัวเอ็ม
รับรองว่าเที่ยวสไตล์เรานี่ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอน
แน่นอนค่ะ
อ่าวันนี้หมดเวลาแล้วละครับลาไปก่อนดีกว่าทั้งสามคนเออแต่ว่าเดี๋ยวผมสองคนคงจะต้องลุยต่อครับ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าอันนั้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 น
นั่นนั่นนั่นยังไม่ได้ชิมยังไม่ได้ชิมเหมือนกันใช่ค่ะ
ปูหล่นยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน เอาล่ะคุณผู้ชมครับมีความสุขมากๆครับแล้วดูรายการเราเสร็จนะฮะอย่าลืมนะฮะห้าสาขา
ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไปได้ทุกที่ครับ
ใกล้แถวไหนไปได้เลย
ถูกต้องครับสำหรับร้านเสวยครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใหม่แม็กกี้หุงอร่อยทำหมูแดงและไก่เทริยากิได้ง่ายๆ หุงเสร็จพร้อมข้าว เบอร์หนึ่งตัวจริง ถ้าเป็นมาม่าหมูสับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคราบ หมดคราบมัน
อันนี้จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ
กระพงทอดน้ำปลา
ค่ะอันนี้เราจะใช้ปลาเป็นก็คือเราจะใช้ปลาว่ายน้ำเลยอะค่ะ
โอ้
ว่ายน้ำอยู่ในอยู่ในครัวเลยเราจะมี
โอ้
นี่
ตู้อยู่ค่ะคือเนื้อปลาจะหวาน
โห
อืม
นะคะจะหวานแล้วก็จะจะคือถ้าปลาฟิสเนี่ยเวลาทานจะรู้เลยว่าเนื้อมันจะแบบเอ่อ
เนื้อมันจะแข็งแข็งยุ่ย
ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่อันนี้มันจะนุ่มๆเลยค่ะ
ยุ่ยยุ่ย เนื้อจะเป็นนุ่มเป็นก้อน
อ่าค่ะ
I burn my bridges. We were with.